สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสุมองสุบอนสบายดี
ลงมือก่อนนะทาง
เอฟ ซี ที่หักแพง พอๆกันคือเก่าปะลุงกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ยในบรรยากาศ
สบายดีป่าลุง
ตอนสีค่ำๆปะลุงกินข้าวแรงนำกันมื้อนี้
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
นานๆที่ปะลุงจะได้กินข้าวกับครอบครัว มาเบิ่งกันปะลุงว่ามีหยังแหน่
ทำ
เมนูปะลุง
แกงขี้เหล็ก
แปลง
ใส่ปากน้ำ
แกงขี้เหล็กใส่ปากควายปะลุงเอ้ยหรือว่าปากงัวแหละ ปะทะกับ แตงจริงเนาะ มักแตง
มันเป็นของปลอม
บ่แม่นแตงปลอมนะปะลุงบ่แม่นแตงกัวอีกแตงจริงเพิ่นว่า แตงจริงของจริงเพิ่นว่าปะลุง บ่ควันก็สิบ่หลายยายห่างปะลุงเอ้ย
ยากเลยวะ
ก็สิได้กินข้าวกันเลยเนาะบาดนี้
สูตร หนัง
เริ่มลงมือกันเลยปะลุง น้ำมันคือบุญยับเขาอีก เจ้าสิเทิงติ
มาเจ้า เป็นหนัง ด้วยหนังกลางเป็นไงขนาดที่มาแม่
สบายดีสบายดี มากินข้าวนำกันปะลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้องกินข้าว
แกงขี้เหล็กว่าซั่น
บ่ยังมันไปได้เลย
แซ่บเลยเนาะ
ฮะ แสบเหนื่อยอยู่ เพราะมันมันถึงแสบไปดู
นะครับผม
เอาไปทางบุญที่เกาะที่ให้
แล้วก็
ทางหลังก็ได้ยินแต่เสียงน้องว่าคีนไปลูกเอ้ย เออเอออยู่
ตื่นบ่
อืม นึกกินอยู่ ยับเข็มใช่ไหม
แล้ว
ปากง่วงกับพระท่านได้เปื่อยไปลง
แม่สิมาแลกเงินน้ำเก็บเขาก่อน
มากินข้าว
ฮะ แน่ว่าดีๆได้ แลกหรือบ่แลก เอาเฮ้ย นี่บอกเงินกีบ
ถือบ่
อืม เดี๋ยวจะชามสี่ได้
เออสามสี่
เอาน้องมวย
ฮะ
เอาน้องมวยเพิ่นแจกเงินให้ปะลุงเอ้ยเพราะว่าเพิ่น มีแนวจำเป็นเนาะ <coughs> อยากใส่เงิน
อร่อยเฮ้ย
หือ
กี่ร้อยเท่าไหร่
แม่น เอาโทรศัพท์มาดู
ไปชับข่อยนะ
อืม
จะเอาไว้ใช้จ้ะ
ต่อไปเลย
อืม แสนสิบบ่แสนเศร้า บ่แม่นได้เนาะอันนั้นแสนเจ็ดสิบ แสนเศร้าเลย บ่แม่นแสนหาวะ
แสนสามสิบหก
แม่นบ่
อืม แสนสามสิบหก พัน อืม หาร้อยแสนเจ็ดสิบเด้
แสนสามสิบหก
อืมแสนสามสิบหก
อืม
แล้วแม่ว่า
อันนั้นแม่
ไปบุญไปบวชคุณพ่อ
ฮะ
ไปงานคุณพ่อ
บ่ได้ไป บ่มีใครเอาลูก สอนบ่อยู่
มากินของกันนะ
อันนั้นแม่
อ่ะเพิ่นหาพันไปทางใดแบบนั้น
เรื่องน้องมวย
จะจกเลย เงินไปหาพันไม่จก
บ่นะ เรื่องนั้นทงขวัญนะ
แสน สิบ สามสิบ สิบหกเนาะ
อืม
เราจะไม่
จ้า
น้องแคนเด้อน้องแคน น้องแคน
แข้งแข้งแข้งมึงด้วยทางหลัง มึงด้วยทางหลัง
ก็เบิ่งแล้ว
สบายดีคนไหม
จะได้ขอบคุณเจ้า
ไปสบายดีอยู่ผม
เฮ้ย
อืม
เนี่ยโทรศัพท์ มันว่าอยู่
เพิ่นมาแลกเงินกีบนำปะลุงเอ้ย แลกเงินกีบเนาะแลกอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยบาท เฮาก็ที่ให้ร้อยหนึ่งกับสามสิบสี่ปะลุง ก็ตกเป็นเงินเนาะสี่ร้อยก็ ตกเป็นเงินอยู่แสนสามสิบหกพันกีบ
กินแท้กิน
อืม
เขา
หมักเงาะมันหมูอยากฮะหมักเงาะมันมาก
กินอิ่มเลย มีหัวบัวไหมเนาะ
หืม
มันจะหัวบัวแซ่บ หัวบัว
อยู่เด้อมวย
นี่จังหนักมันคือมันจะคม
สอง
อันนี้ก็ให้ยายเพิ่นปะลุงเอาถึงว่ายายเพิ่นแต่พุ่นแหละ
ผ่านสิ
อ่ะ นี่บ่วง
เดี๋ยวชื่อเรื่องเนี่ยว่า ผ่าเครื่องนะจ๊ะมันจะเบิดนะ อ่า
ปลาเหิงบ่
อืม
ยังเจ็บแผล เอายาย มีด บางคนก็ไหว้เพิ่นแต่เว้นๆผู้ใดปะลุงเอ้ย เครื่องหนึ่งหมังหมู่ก็ได้ เฮาซื้อเครื่องกันกับ แม่น้องไข่ดาวเนาะซื้อไปฝากน้องแม่น้องไข่ดาวกันหน่วยหนึ่ง แล้วก็ซื้อมากินเองกันหน่วยหนึ่งปะลุง แล้วเอาไว้ให้ยายเพิ่นเครื่องหนึ่งเฮาก็กินไปเครื่องหนึ่ง อืม หมักหมู มื้อที่เฮาซื้อไปฝากครูบอยเนี่ยมันบ่ค่อยสุกปะลุงเอ้ย แต่มื้อนี้ สุกเพิ่นว่า พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วปะลุงบางคนก็ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะจะได้กับสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยปะลุงเอ้ย สบายดี